สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ มื้อนี้ตำถาด ทะเลกุ้งปลาหมึกละ แล้วก็มีไข่ลูกค่ะ ไข่ลูกของเราเองค่ะ ไข่ลูกตัวนี้เป็นระยะสองนะคะ อืม อืม ถ่ายอยู่บ้าน กลับมาบ้านอยู่หนองคาย ไข่ลูกเฮามีขายด้วยค่ะ หนึ่งแผงส่งฟรี แล้วก็สิบ สิบห้าลูกก็ส่งฟรีเหมือนกันค่ะ เสื้อ มีขายค่ะ สามตัวส่งฟรีเลยค่ะ สามตัว เอ้า เบิ่งคลิปนี้นะ สามตัวส่งฟรีไม่พอแถมขนมจีนหนึ่งห่อไปเลย จบ ขิงซอย นั่งดีๆกัน แซ่บแซ่บแม่ตำบักหุ่งเฮิม ใส่บักกะทิน บักหุ่งยายเตี้ยค่ะ อืม ไข่ลูก มันมัน อืม อืม แมงวันก็หลาย อืม อืม ไข่ขาว ไข่ขาวเลือดแห้ง อืม แป๊บนึงเนาะ มันกะบ่ถือ ส้มผัก ส้มผักที่แซ่บนี่แม่นส้มผักหนองคายนี่แหละค่ะ ผู้ใดอยู่หนองคายก็ได้ ตลาดแจ้งสว่างจะแม่นแซ่บแฮงหลาย อืม ถุงละห้าบาทสิบบาท ยั่วแห้ง ส้มผักก็เลิศ อืม ข้าวปุ้น ขนมจีน ของเราเองค่ะ เส้นเหนียวก็แล้วกัน เส้นเล็กๆเหนียวๆ ซื้อสิบห่อแถมหนึ่งห่อ เป็นสิบเอ็ดห่อสามร้อยเก้าสิบบาท ส่งฟรีคือเก่าค่ะ ปลาร้าของเราเองค่ะ สามขวดร้อย ใส่น้ำปูความแห้งแซ่บ กระเทียมโทนดองบ่ได้เอามากินมื้อนี้ กระเทียมโทนดองกับมีเจ้าแรกเลยล่ะที่ขายเนี่ย อืม พริกไทย พริกไทยแซ่บอยู่ หอม พริกไทยสด พริกไทยอ่อน มาอยู่บ้านบ้านกำลังน้อยๆดอก เป็นบ้านเคหะหลังน้อยๆค่ะ อืม ปลูก ต้นไม้เข้าไป ให้มันน่าอยู่ร่มรื่นขึ้น ส่วนสมบัติยังบ่มีดอก ผ่อน ที่แรกผ่อนเดือนละสองพันแปด ผ่อนเดือนละสองพันแปดค่ะ ครบสามปีหรือสี่ปี ขยายมาปรับมาผ่อนเดือนละสี่พัน สี่พันแปด ราคาบ้านก็บ่ได้แพงดอก หกแสนหนึ่งหมื่นบาทค่ะ บัดนี้ซื้อบ้านอันนี้ ข้างหลังมันติดกำแพง ที่มันก็เลยเกินมาแหม ก็เลยเป็นหกแสนเจ็ดมั้งในบ้านหลังนั้น ก็ผ่อนอยู่ค่ะ บ่ได้ซื้อสดทางใดดอก อืม บ้านหลังนี้ล่ะ เป็นจุดกำเนิดอันทำคลิป ทำคลิปเลย ตั้งแต่ที่แรก อยู่หนองคาย อยู่บ้านเอื้อ บัดนี้พอมันเป็นจุดกำเนิดเนาะ เฮ็ดให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปแม่นบ่ อยู่ในบ้านหลังนี้ ก็เลยบ่คิดอยากย้ายแหม อยู่นี่ก็ดีแล้ว เพิ่นพามั่งพามีแล้วนะ ก็บ่ได้แบบรวยหรืออะไรหรอก แต่หมายถึงว่า เฮ็ดให้เราแบบ ชีวิตดีขึ้นนะ ปลาหมึกค่ะ ก็อยู่นี่ ก็มีความสุขดีอยู่ มากับประเทศกระเบื้อง เออละ ปูกระเบื้องมา ตอนที่ขายข้าวปุ้นแรกๆ ขนมจีนแรกๆ พอมีทุนกลับมา ปูกระเบื้องแล้วก็ต่อเติมออกไป อืม แค่นั้นล่ะ ดิฉันก็เริ่มต้นมาจากศูนย์คือกันล่ะ ช่วงว่า ตำบักหุ่งแซ่บๆ เดี๋ยวดิบ ก็อยู่นี่เลย บ้านหลังนี้ก็ให้น้องชาย อนาคต มีเงินก่อนให้ไปปิด ไปปิดแล้วก็สิไว้ให้น้องน้องชายค่ะ น้องชายคนคนคนกลาง ส่วนเราไม่เป็นไรเราก็ยังมีกำลังที่จะหาอยู่ ให้เขาซะนะเขาคอยสิบ่ได้คิดห่วงนำเขา ส่วนอยู่บ้านก็ให้พ่อกับแม่ กินน้ำแดงก่อนเคี้ยวแล้วก็แดง ใช่ไหมหรอน้ำเขียวน้ำแดงแซ่บเดียน้ำดำก็แซบอยู่ กินแต่น้ำดำไรก็เบื่อนะไข่ไข่แม่ต้มให้ อืมผักไผ่ยายเตี่ยอร่อยนัวบักฮุงยายเตี่ยอร่อยนัวค่ะ โอ้กรอบดีอืมเดี๋ยวหาขั้วชั่วแน่อร่อยนัวปลาไปเลาะม่วนมาสั่นกับไอไอสี่กินยั่วมาหาโดนโดนได้พอกันเถอะม่วนบ่อึดแต่แนวอยู่แนวกินบ้านนั้นอร่อยนัวนะปู กินแบบสุกสด สดสุกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกับเลือดนิดนึงกันเอาเตินเว้านำผู้ใดผู้เดียวบ่นึกว่ามันเตินเว้าผู้เดียวนึกว่ามันเตินเตินเว้าไปนำอ้ายบ่รอน้ำนอง <laughs> เฮ็ดคลิปเขาละพากันหนีอย่ารบกวนซ่อมรถซ่อมรถมอเตอร์ไซค์หน่อยอีป๊อปความสุขของผู้ชายซื้อรถอีป๊อปมารถป๊อปหน่อยรถอิหยังก็เติ้นเขาเอิ้นสกูตเตอร์ป่ะ
รถรถอีป๊อปนะ
เนาะรถอีป๊อป ซื้อมาแล้วกะ ซื้อโครงสร้างห้างมันมา แล้วก็ เอามาซ่อมขายค่ะ <laughs> คันละหมื่นบ่ คันละเท่าใดเติ้น
อันห่างๆกับสองสามสี่พันนี่ล่ะ
อันนั่งห้างก็สามสี่พันว่าซั่น ก็เป็นเดอะแก๊งอีป๊อป ป๊อปปูล่าวูด ของเขานี่ มักอักซ่อมรถห้าง ความสุขของเขาอะนะ แพ็คของแล้ว ก็ซ่อม ซ่อมรถนำกันนำเพื่อนบ้านนี่ล่ะค่ะเป็นบาทเป็นจั่งบุญเด้อ มาอยู่นี่ก็ได้ เพื่อนบ้านก็ดีดี นี่ล่ะมีบ้านบ้าน บ้านงามบ้านดียังบ่สู้เพื่อนบ้านดีเลยยังว่า ดีหลาย <coughs> ได้พึ่งพาอาศัยกันได้พู้นล่ะค่ะ ของหลายก็ มื้อใดของหลายก็ ให้ ในนี่ล่ะมาแพ็กซอยกัน จุนเจือกันไปหั้นนะ อืม พอได้จุนเจือกัน ใส่เม็ดกระถินก็คัก แซ่บ บักหุ่งเหิมที่หนึ่งเลย บักหุ่งยายเตี้ย ขิงซอย ใส่ขิงซอยเข้าไป เฮือนหลังน้อยๆแต่ว่าปลูกนั่นปลูกนี่เข้าไปก็เป็นตาอยู่เด้อค่ะฮะ นี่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 อย่านั่งนี่นี่อย่านั่งอย่านั่ง อันนี้ดอกอินทวา อันเครืออันนี้เนี่ย อันดอกมะลินี่นี่ อืม บ่หรูหราดอก แต่น่าอยู่ บ่ได้หรูหราหยังบอกเลย บ้านหลังน้อยๆพื้นที่ สามสิบสองตารางวาบ่ อืม ยี่สิบ สามสิบสองอ่ะ สามสิบสอง ตารางวา แต่มีความสุขเด้ เออ มาอยู่นำมีแต่รอยยิ้มเด้อ กับเสียงหัวเราะเด้ บ้านหลังเนี่ย รอยยิ้มเสียงหัวเราะ และความเป็นกันเอง อีเหลี่ย อืม ผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะ บ้านพ่อเสร็จแล้วเด้อบ้านพ่อไส้อำเภอบ้านม่วง ผู้ใดมาเยี่ยมมายามก็ได้ โอ้ย สิมาเฮ็ดแนวแซ่บๆสู่กิน แต่ว่าดิฉันก็บ่ค่อยว่างบ่ค่อยว่างเด้อ ผัก พอดีแซ่บ ปลาแดกนัวนัว ปลาแดกเฮาเอง เอามันสิยาวแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆค่ะมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ